รงนี้มี
พื้นบ้าน เออ เราทำอะไรลงไป
โอ้แหลก โอ้ what the fuck โอ้ what the hell
เราทำอะไรลงไปวะได โอ้ย
เออโอ้ย
ไดโดนพื้นบ้านทับว่ะ เวรกรรมแล้วได ไดช่วยด้วย
secret หนึ่ง
ออกได้แล้ว ก็จะออกได้ แต่FPS ตกอย่างรุนแรง เราไปที่โรงเรียนดีกว่า
ไปหอคอยดีกว่าหอคอยก็มี secret
หอคอยมีด้วย
นี่
ไม่อยากเห็น secret อีกอันหนึ่งวะ
อยาก
เจไดไปยืนบนถังแก๊สนะ เออไปยืนบนถังแก๊ส
โดนหลอกแน่นอน โอ้ยมันไม่วิ่งเลยเนี่ย
ไม่มี เดินมา
โอ้ย
ขี้เกียจปีนขึ้นไปลากมันลงมาเลย จะได้เข้าง่ายๆหน่อย
พังหลังคามัน
ราคาอะไรไหนว่า secret
พังหลังคา
นี่เจไดไปยืนบนนั้นเราจะส่ง ไปยืนบนถังแก๊สอันใหญ่เราจะส่งเจไดไปต่างโลก
อ้าว อ้าวตัวหาย
เฮ้ย ถ้าเจไดเปิดอันนั้นเจไดจะตายนะโอ้ทำไมเจไดเดินเงี้ย
เออทำไมตัว
ขึ้นไปยืนบนนั้น รอ
โอ้ตัวได้โปร่งใสอ่ะ
ยืนอยู่บนนั้นแล้วเจไดจะไปอวกาศทันที
หู
พี่เฟมัสยิง
รอ
แน่นอนเลยหรือเปล่า
ไม่ระเบิดวะ
พี่เฟมัสพยายามยิงจะได้ไม่เชื่อจะได้ลงมาแล้ว
เฮ้ย มันไม่ระเบิดให้อ่ะสงสัยเราต้องเข้าไปด้วยป่ะ แล้วว่ามันพัง เชื่อเราไหม
โอ้ทำไมภาพเฟรมมันเดินอย่างนั้นโอ้ โอเค หา secret ก่อน
ไปเล่นสวนสนุกดีกว่า
หา secret ก่อน
secret เอาไปหมดแล้วไง
นี่ไงเหลืออยู่นี้
ไม่มี
พังหลังคา
เอาไมไม่เห็นตัวพี่เฟมัสเลย
มีด้วยเหรอ อยู่คนละฝั่งของโลก
เอาอยู่คนละฝั่ง ห่วย
นี่ไงเจอแล้ว
นะ
เจอแล้วพังเข้าไปพังเข้าไปเลย
เอ้ย นี่เจไดเราเล่นนี้ดีกว่า อันนี้สนุกกว่า
โอ้ย
ได้
ได้ไหมลูก รอแป๊บนึงเอา secret ก่อน secret มันคืออะไรลูก
ความลับ
I know แต่มันคืออะไร
มันคือ
ก็มันคือความลับอะบอกไม่
คำนี่ไง
เอาอย่าละ
ได้
นี่ไง
อ๋อ
ความลับ
อ๋อความลับ
ความลับหก จริงมันอยู่บนหลังคาจริงมันอยู่ในหลังคาแต่เฟิร์นว่ายอดส่วนหลังคามันก็เลยอยู่นู่น
อ๋อ
ความลับหก
ความลับหก ชื่อมันโอ้ เราทำมันบั๊กว่าใด
โอ้โอ
ใช่โอ้โอเลย
เฮ้ยทำไมออกไม่ได้
โอ้โอเลยได้โอ้
ถ้าจะได้ไปสวนสนุกกับพี่ไอ้
โอ้โอ้โอ้ โอ้
สวนเด็กเล่นกับพี่เฟมัสจะเห็นพี่เฟมัสไหม จะเห็นเฟมัสไหมลองดูสิ
เห็นครับโอ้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 
สินู่นไงกระเด็นไปนู่นแล้ว
โอ้ยโอ้ย ไหนจะได้อยู่ไหนอ่ะ
อยู่
ตามเฟมัสไป
เดี๋ยว
เฮ้ยเอาเดินชนเลย
เฮ้ยฉันโมโห
ไปปั๊มปตทแป๊บนึง
เอา
ปั๊มปตท ไปเอสโซดีกว่า
ไม่เอาปั๊มปตทดิ เฮ้ยถ้าเราทำอย่างนี้เราจะบิน
เธอจะไปเจอกันได้ยังเนี่ยฉันรอนานแล้วนะ
ไหนรอนานแล้วนะ
ไปเจอกันก่อนแล้วค่อยหาอะไรได้ไงเจอแล้วเย้
อยู่นี่ ไปไหนอยู่นี่ เนี่ยทำให้มันเดินเร็วขึ้นเฮ้ยรถของเรา
ขี่รถเลยขับรถเลย
เฮ้ยอ่ะ
อ้าว <laughs> พี่บอก
ไม่ใช้เลยรถ
อ้าว
ไม่ใช้เลย
เอ้า
เติมน้ำมัน
ยิงอันนี้มันจะระเบิดแล้วไฟก็จะไหม้
จริงเปล่า
เราจะไปเอาของกันเนี่ย เปิดดิเฮ้ย
ไม่เห็นมีอะไรเลย
นี่ได้มาหยิบอันนี้มาคันสีแดง
อ๋อวิ่งเร็ว
นี่เราจะวิ่งไป
สีฟ้ากระโดดสูงสีแดงวิ่งเร็วสีเขียวคืออะไร
ไม่รู้
จะหยิบไปดิ
รีสกินสีเดอะวิน
นี่คือเครื่องเล่นที่เราแนะนำ ขึ้นปั๊บเด้ง ปิวหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้โอ้
น่าสนมากเลย
โห
แล้วเฟมัสหายไปไหนอีกอะ
ติด
ที่อยู่ที่สวนสนุก เด็กเล่น ครับหมุนครับหมุนครับหมุน เวียนหัวกันไปเลยครับหมุนครับโอ้โหความเร็วครับโอ้วับพี่เฟมัสก็ตกไปแล้ว
เดี๋ยวก็ตก
เอา
เราเอ้ย
เรียบร้อย
เราเปลี่ยนดีกว่า เอา นี่ออน
สรุปดินแดนนี้รับเล่นอยู่สองคนครับ
เล่นนี้ด้วยอะไร
เอาพี่ความใส่ซะเล่นจริงช้า
โอ้ชิงช้า
โอ้ย
ชิงช้ากากไม่ชอบ
เอาไม่ไปนั่งอย่างเดียว
มัน กาก
โอ้โห นี่ยิงมันทิ้งซะเลยครับโอ้โหกากนะ
เราไม่ยิงหรอกเราทำมัน
นี
ไป่ต่างโลกเลย เราว่าเราทำให้มัน เหมือนว่าเกมมันจะบั๊กให้ได้ดูดิ เรา <laughs> ในเครื่องเราไม่มีชิงช้า
โอ้ยเวียนหัว เออใช่มันไม่มีไอ้นั่นด้วยตัวหมุน มี ว้าวว้าว อันนี้แบบว่าเดี๋ยวเพื่อนๆจะมาดูแล้วบอกมันเล่นอะไรกันเนี่ย เล่นอะไรกันเนี่ยฮะ
เล่นแก้เบื่อเล่นแก้เบื่อ
เล่นอะไรกันครับถามหน่อยครับเอาอะไรครับเล่น ระเบิดเลยครับเรียบร้อยพี่เฟมัส
มันหนีไปได้
ทำไมเราได้ achievement นะ
เดี๋ยวก็ไม่รู้
เออ
เรามาทำให้ที่นี่เละก็ได้
มาทำพังที่นี่เลยโอ้ทั้งหมู่บ้านมีอยู่กันสองคนอย่างนี้ดีเลยเนี่ยวิ่งไป ช้อปปิ้งที่เดอะมอลล์
เละ
โอ้แต่ถนนสวยงามมากเรียบใช่ไม่มีขรุขระ
แต่ว่ามันจะมีหลุมนิดหน่อย
เฮ้ยไหนดูหน้าจอเจไดหน่อยเหมือนของเราปะ
นี่เหมือนกันครับแล้วมีเฟมัส
เละเหมือนกันเลย
<laughs> เละ
อยู่ไหนครับเฟมัสอ๋อมีสถานที่อยู่ตรงนี้ไปพังให้หมดเลยก็ได้นะนี่เจอไอ้สีแดงมาทำไม
วิ่งเร็ว
วิ่งเร็ว
อ๋อแล้วสีเขียวไม่เอามา
เฮ้ยได้
นี่นี่เอา
เอ๋ หัวเราะ
เอาชนอีก
เอารถมาไม่ให้เว้ย
เอ้า ไอ้นี่ ไฮแจ็คเลย
ไปด้วยจะได้บอกไปด้วย
ว้ามว้าม
ไปแล้วเฟมัสไปแล้วครับ
อันหนึ่งเจไดอยู่ตรงนั้นก่อน
จะได้ใช้ลวดสีแดงวิ่งเร็วครับวิ่งทันไหมทันรถไหม
เราจะกลับมาพร้อมรถที่เจ๋งกว่าเดิม
โฮลี่ค่ะ คาฮู
จะกลับมาพร้อมรถที่เจ๋งกว่าเดิม
โฮลี่ค่ะ
อันนี้อะไร เรา จะกลับมา
ตุ๊กเฟรดี้ฟอสเตอร์
โดยรถที่เจ๋งกว่าเดิมนี่ได้จะสู้เปล่า
โอ้จะได้ไปดูหน่อยซิเป็นไง เดี๋ยวหันไปดูซิรถที่โอ้โหมี
โอ้ what the fuck
โอ้โหโอ้โห
ไหว ไหว
นี่รถเมจิกครับรถเมจิกครับ
ไหว
เงี้ยว
ดิบอยู่เนี่ยแหละ
วิเรามีสระว่ายน้ำด้วย
ฮะ
ใช่ไหมโอ้ยไม่ใช่ไอตัวอะไรนะลูก
เทมโปลีน
นี่ลืมไปละเออ
แค่นี้มันไม่พอหรอก
เราจะไป ทำมันไลท์มันทำไมไม่เอาเป็นมาใช้เล่น พี่ไม้ก็ขับรถอยู่นั่นนะ
เนี่ย นี่ก็แค่เข้าอย่างเงี้ย
นี่อ๋อ เข้ากระโดดครับกระโดดครับทำไมครับ
โอ้ขับรถทีแสบตาตาย
โน
โอ้ โอ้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 ไม่ นี่เราก๊อปปี้ลิงก์แล้วภาพมาใส่ได้เนี่ย
พังกระจกเลย พังกระจก
เรียบร้อยครับ
พังกระจก
โอ้โห
แอดดีคอล เฮ้ย
โอ้โหคุณครับอันนี้คือเกมพังบ้านหรือเปล่าครับ ใช่ไหม
ใช่
เกมพังบ้านเปล่า
เฮ้ยจะได้อยู่นี่แป๊บนึงนะ เราจะไปหารูปมาแปะรถ
หารูปมาแปะรถ
โอ้โห
โรบอกไอ้นี่ไหนวะ
มันหารูปได้เลยเหรอ
คิเอท
เมียว